ร้านกาแฟที่นี่นี่คนนอกเข้ามากินได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อได้ครับที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ถ้าร้านชื่อร้านมาฮานครับ
มาฮาน
ร้านกาแฟชื่อมาฮาน
ร้านกาแฟมาฮาน
ครับแต่ว่า แถบนี้จะเรียกว่าแหลมขาม
แหลมอะไรนะ
แหลมขาม
แหลมขาม
ครับ
คือถ้าคนนอกจะเข้ามากินนี่ต้องบอกว่าไงอะมาตรงไหนอะบางเสร่แหลมขาม
ก็ใช่ครับบอกว่ามาแหลมขาม
เขตทหาร
ใช่ครับมัน ศูนย์ฝึกทหารใหม่
อ๋อคนฝึกทหารใหม่
ใช่ครับ
นี่ไงมาฮานเนี่ยชื่อ มาฮาน
ครับ
นี่อะไร Recruit เหรอ
ครับ
Training Center อ๋อ Recruit Training Center โอเคครับโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยอะแล้วกาแฟที่นี่แพงไหมเนี่ยเมื่อเช้ากินมาแก้วแล้วเนี่ย
ไม่ครับถูกกว่าข้างนอก
ทุกวัน
นี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวบางเสร่ครับ ผมก็มาที่ศูนย์ฝึกทหารใหม่มาฮานตรงบางเสร่ครับ สัตหีบ ชลบุรี
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 7 เดือนธันวาคมแล้วนะครับ วันนี้ผมมา บางเสร่ มาทำอะไร การที่หนึ่งก็คือคนเราเนี่ยเมื่อถึงเวลาจวนตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ หาใครช่วยไม่ได้ก็ต้องบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ศาลเจ้าปู่ตาอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ช่วงที่ผมเป็นโรคหัวใจอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับตอนที่จะเข้าผ่าตัดก็ อาจารย์โสพินซึ่งเป็นทีมงานเนี่ยนะครับเขาก็ สวดมนต์เขาก็บอกว่าสวดมนต์ทุกวันเลยเพื่อให้ผมเนี่ยปลอดภัยนะครับเขาก็แบบ สวดมนต์แล้วก็ไหว้หลวงปู่สวงหลวงปู่สวงเขามีรูปปั้นอยู่ที่ แถบนี้เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวจะ ไปไหว้รูปปั้นหลวงปู่สวง <laughs> ตอนนี้ก็เรียกว่าก็ ผ่าตัดมา2 เดือนกว่าแล้วนะครับก็ เรียกว่าปลอดภัยขับรถได้แล้วเนี่ยก็ เพื่อความสบายใจก็ มาไหว้หลวงปู่สวงซึ่งเป็นรูปปั้นหลวงปู่สวงก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาไหว้หลวงปู่สวงแล้วก็ มาหาอาหารอร่อยๆกินแถวบางเสร่ ส้มตำอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเขาก็บอกว่าส้มตำเนี่ย <laughs> มันเป็นอาหารไทยที่ ได้รับความนิยมมากสำหรับคนไทยทุกภาค เขาบอกว่าจริงๆแล้วส้มตำนี่มันเริ่มต้นจากภาคกลางก่อนนะครับแล้วก็ค่อยแพร่หลายไปที่ภาคอีสาน นะเพราะฉะนั้นจริงๆมะละกอเนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ว่า มีถิ่นกำเนิดที่ประเทศไทยนะครับมะละกอนี่มันถิ่นกำเนิดโน่นเนี่ยแถวอเมริกาใต้โน่นนะชิลีโน่นนะครับ ปาปายานะครับก็เอาเป็นว่าโปรตุเกสเนี่ยมันนำเข้ามานะ ผมดูทางก่อนตอนนี้
ก็มาถึงตลาดบางเสร่แล้วครับ ก็มีรูปปั้นของหลวงปู่สวงอยู่ตรงที่บ้านบุคคลนะครับ ตรงบางเสร่เลย บ้านหลวงปู่สวงแล้วก็จะขับรถไป เข้าในเขตทหารแล้วครับ ตรงบางเสร่นี่แหละ ศูนย์ฝึกทหารใหม่ นะครับ ไปกินอาหารทะเล แล้วก็ไปกินส้มตำไปดูบรรยากาศแถบนั้น
แล้ววันนี้ก็จะมากินข้าวในค่ายทหารนะครับ นี่ค่ายทหารเขาก็อยู่ ริมทะเลเลย ตรงบางเสร่นี่แหละ ครับ วิวทิวทัศน์สวยงามทีเดียวนะครับ มีร้านอาหารด้วย ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าบุคคลภายนอกนี่จะเข้ามากินได้หรือเปล่า <laughs> แต่เราก็เป็นบุคคลภายนอกอะนะอ่ะ เอาเป็นว่า ก็ มากินที่บางเสร่ชื่อ
บริเวณนี้เรียกว่า
มาชัน
แหลมมาฮานครับ มาฮานเนี่ยเป็นชื่อของอินฟลูเอนเซอร์ชาวอเมริกัน
คงได้แหละเพราะว่า เข้ามาแล้วนี่
ในอดีตนะครับ
ครับเดี๋ยวพามาดูทะเลบางเสร่สวยทีเดียว ครับ
อาหารที่นี่จะถูกแล้วก็อร่อยครับ
ว่าอาหารถูกนะที่เนี่ย ทะเลสวย อาหารถูกท่านผู้ชม
อาหารหลักร้อยแต่วิวหลักล้าน
ลีลาสมุทรอ๋อชื่อร้านลีลาสมุทรนะ คงเป็นร้านของ อ่ะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปกันแล้วกัน เอกมาเอาไอ้ปฏิทินหน่อยพี่เอาปฏิทินมาเดี๋ยวลืม พี่ยกไม่ไหว
ปีใหม่แล้วครับ ก็เอาปฏิทินมาฝากทีมงานคุณเอกแล้วก็อาจารย์โสภินเนี่ยเขาก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตของผมละครับ
นี่ชื่อร้านอะไรนะร้านลีลาสมุทรเหรอ โอ้วิวสวย โอ้เราเห็นพัทยาอย่างสวยงาม โอ้ ตรงนี้ทะเลบางเสร่
นั่งรับประทานอาหารกัน 5 ท่านละครับ เมื่อเช็คบิลออกมาแล้วเนี่ย ราคาค่าอาหาร 5 ท่านก็ประมาณ 1,300 บาทนะครับ เป็นอาหารทะเลทั้งนั้นเลย ก็ถือว่าราคาไม่แพงแต่วิวสวยมากเลยล่ะครับแยกย้ายกันกลับละครับ
นี่ ก็มานั่งทานอาหารเรียบร้อยแล้วก็จะกลับ ก่อนจะกลับก็ตอนนี้แสงกำลังสวยก็เลยจะพาท่านผู้ชมมาเดินดู เพราะว่าคนนอกก็คงไม่ได้ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่เพราะว่าเรียนนี้นะ มันอยู่ในเขตของทหาร แต่ว่ามีร้านอาหารอยู่นะ คนนอกเข้ามากินได้ครับแต่ต้องขออนุญาตทหารเขาก่อน ก็เป็นเขตทหารเรือ นี่ โอ้ย วิวสวยมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ร้านกาแฟ เดี๋ยวคุยกับคุณทหารดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านกาแฟที่นี่นี่คนนอกเข้ามากินได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อได้ครับที่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ถ้าร้านชื่อร้านมาฮานครับ
มาฮาน
ร้านกาแฟชื่อมาฮาน
ร้านกาแฟมาฮาน
ครับ
ไปไม่ถูกก็ตั้ง Google ก็ได้นะครับแหลมมาฮานหรือ Mahan Coffee Drink ครับ Google ก็จะ นำทางท่านไปก่อนจะเข้าไปในบริเวณนี้ก็มีด่านทหารก็ขออนุญาตส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปได้ล่ะครับไม่มีปัญหาครับ
แต่ว่า แถบนี้จะเรียกว่าแหลมขาม
แหลมอะไรนะ
แหลมขาม
แหลมขาม
ครับ
คือถ้าคนนอกจะเข้ามากินนี้ต้องบอกว่าไงอะมาตรงไหนอะบางเสร่แหลมขาม
ก็ใช่ครับบอกว่ามาแหลมขาม
เขตทหาร
ใช่ครับมัน ศูนย์ฝึกทหารใหม่
อ๋อคนฝึกทหารใหม่
ใช่ครับ
นี่ไงมาฮานเนี่ยชื่อ มาฮาน
ครับ
นี่อะไร Recruit เหรอ
ครับ
Training Center อ๋อ Recruit Training Center โอเคครับโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยอะแล้วกาแฟที่นี่แพงไหมเนี่ยเมื่อเช้ากินมาแก้วแล้วเนี่ย
ไม่ครับถูกกว่าข้างนอก
ทุกวันแก้วเท่าไหร่
ก็อย่างอเมซอนก็50 60
เหรอนอกจากกาแฟแล้วมีอย่างอื่นไหม
ที่นี่ก็ลดมามันที่นี่ไม่ได้ขึ้นเหมือนข้างนอกราคาไม่ได้ขึ้น
อ๋อเหรอ โอ้ โหแต่วิวสวยกาแฟนะแก้วละ50-60แต่วิวเป็นล้านเลยอ่ะ นี่ คือคุณหมอบอกว่ากาแฟห้ามอย่ากินวันละเกิน2แก้วอะครับท่านผู้ชมเนี่ย ก็เมื่อเช้ากินมาแล้วอเมซอน โอ้ นี่ครับ มาฮาน ทำไมชื่อเป็นแขกๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวถามอีกที มาฮานชื่อมันเหมือนแขกๆอ่ะ ฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
เอาไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ
น้องรู้ไหมทำไมมันชื่อมาฮานมันเป็นแขกๆอ่ะ
เป็นชื่อของ นักทฤษฎีการเดินเรือครับ
ของทัศน์หนุ่มครับ
เป็นชื่อของอะไรนะ
เป็นชื่อของคนครับผม
นักทฤษฎีการเดินเรือ
ฟังไม่ได้ยิน
เป็นชื่อของนักทฤษฎีการเดินเรือ
อ๋อเป็นชื่อของนักทฤษฎีการเดินเรือ
ครับ
เขาชื่อมาฮาน
ใช่มาฮานอัลเฟรด
มาฮานอะไรนะ
อัลเฟรด
มาฮานอัลเฟรด
ครับข้างในมีอยู่ครับ
เฟร็ด เมเยอร์ มาฮาน อินฟลูเอนเซอร์ชาวอเมริกันผู้มีอิทธิพลต่อนักเดินเรือ
ไม่ใช่ชาวไทยนะ
ไม่ครับ
อ๋อเป็นนะก็เลยอ๋อเป็นแหลมตรงนี้เลยเรียกว่าเอ้ยหมาเลยเรียกว่าแหลมมาฮาน อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้วโอ้โหวิวสวยมาก มาฮาน Coffee Drink โอเค ป่ะ ผมก็ มาอุ้ยตายละเปิดเสื้อ มากินอาหารที่นี่อาหารเขาก็อร่อยดีอยู่นะครับสด แล้วก็ แต่ว่ากาแฟไม่ได้อุดหนุน มาดูเฉยๆ แต่วิวอะสวยมาก ครับถ้า วันนี้ผมก็แนะนำอีกที่นึงแล้วล่ะ ถ้าท่านคนต่างถิ่นนะ มาบางเสร่ก็มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้แล้วก็มีร้านกาแฟ อยู่ที่แหลมมาฮาน <laughs> ครับโอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ แหม ต้อง ยามกลางคืนเดือนหงายเนี่ยที่นี่คงสวยมากแล้วเพราะพระเดือนจะขึ้นทางนี้ ยามค่ำคืนเดือนหงายฟังเพลงดีกว่าครับนี่ครับท่านผู้ชมคือทางเข้า มาร้านอาหารนี่ ที่แหลมมาฮานเนี่ยโอ้ยถนนทางเข้าก็สวยมาก หลายกิโลเลยล่ะ มีต้นไม้ต้นประดู่นะครับเป็นสัญลักษณ์ของทหารเรือ เนี่ย ผมก็ให้ดูถนนต้นประดู่นะครับสวยงามเลยทีเดียว ประดู่ก็ต้นใหญ่ๆนั้นเลยอ่ะ ครับ
ถนนทางเข้าแล้วก็ทางออกเนี่ยนะครับสองข้างถนนเขาก็ปลูกไปด้วยต้นประดู่ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทหารเรือ ซึ่งก็ประดู่ก็ต้นใหญ่มากนะครับผมก็ถือว่าสวยงามมากเลยทีเดียวท่านผู้ชมเอาเป็นว่า วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญได้มาดูวิวได้มาอิ่มหนำกับอาหารทะเลแล้วก็ราคาไม่แพง ได้ดูร้านกาแฟนะครับแต่ว่าไม่ได้ดื่มเพราะว่าเมื่อเช้าได้ดื่มมาแล้วแต่ว่าได้รู้จักร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งชื่อร้าน Mahan Coffee Drink ครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ